โย่ก็พบกับผม Fu-Rio กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Roblox Superbox Siege Defense นั่นเอง โอเค ถ้าได้ยินว่าเสียงผมเปลี่ยนเนี่ยก็ ผมเนี่ยก็รู้สึก เป็นหวัดนิดนึงนะฮะ โอเค แล้วเราก็จะมาทำอะไร มารีวิว แป๊บนึงนะ รีวิว หน่วยอื่นๆ หน่วย โอเค ปุ้ม โอเค เราจะมารีวิว Super Telescope นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็น unit ที่ต้องใช้การเติมนะฮะ ทั้งหมด 25 Robux โอเค <coughs> และในความสามารถทั้งหมดของ Super Telescope นะฮะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ความสามารถนั่นเอง โอเค ความสามารถแรก มันคือการเหยียบนะฮะ แล้วก็ลืมบอกไปเลยว่า Super Telescope เนี่ยฮะ มีเลือดทั้งหมด 650 แล้วก็มีความสามารถพิเศษในการ double jump นะฮะ คือกระโดด 2 ครั้งนั่นเอง โอเค <coughs> ทดสอบนะ เผลอๆเนี่ยฮะ คือถ้าฟังดีๆเนี่ย มันจะเหมือนกระโดดได้ถึง 3 ครั้งเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ความสามารถต่อมาคือความสามารถ ulti ของเขานะฮะ <laughs> พูดเป็น ulti เลยเว้ย มันคือการปล่อยพลังจากแกนกลางออกมานั่นเอง โอเค <coughs> แล้วก็ในคลังไอเทมของเขานั้นมีอะไรมั่งnormal punch หมัดธรรมดานะ โอเค ตัวต่อมา ในส่วนของ Super Telescope ส่วนของ Super Telescope นะฮะ โอเค และอย่างต่อมานะฮะ ก็คือSuper Telescope แบบ Ultra นะฮะ คือตัวนี้เนี่ยมีฉายาหนึ่งนะฮะ ที่ในวิกิแฟนดอมเนี่ย เขาตั้งชื่อให้ก็คือUltra Titan Telescope นะฮะ คือหน้าตาเนี่ยมันเหมือนแค่ไหนก็ นะ ถ้าไม่เหมือนตรงไหนก็เอาปากกามาวงนะ <laughs> โอเค แล้วก็อาวุธพิเศษของ ตัวละครนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 อย่างนะฮะหมัดธรรมดานี้มีอยู่แล้ว โอเค <coughs> แล้วก็เครื่องตัดกล่องฮะ คัตเตอร์นั่นแหละ มันคือคัตเตอร์ยักษ์ และ Advanced จรวดนะฮะ Advanced Rocket สิ โอเค แล้วก็มาต่อกันเรื่องของความสามารถพิเศษของตัว Ultra Super Telescope กันฮะ โอเค แหมเป็น รู้สึกไม่สบายนะ แต่โอเค สู้เว้ย ความสามารถแรกก็คือการกระโดด double jump เหมือน telescope super ทั่วไปนั่นแหละฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้ แล้วส่วนต่อมาก็คือการ skill เหยียบ เหมือนเดิม skill เหมือนเดิมฮะ แล้วก็ skill อีกอันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัวของ Ultra Super Telescope นะฮะ อาจจะมองกันไม่ชัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลย โอเค ในส่วนของความสามารถสุดท้ายของมันนะฮะ คือเม็ดกลมๆสีฟ้า มองไม่ทัน <laughs> มองไม่ทัน แต่เอาเป็นว่ามันเหมือนจะเป็นการยิงลูกกลมสีฟ้าออกไปนะฮะ โอเค และนี่คือหนึ่งในความพิเศษของเขานะ คือ double jump เนี่ย หากเราไม่ได้อยู่กับที่นะฮะ มันจะเหมือนกับการ เดินชมจันทร์ในวันพีซนะ หรือว่า <laughs> Blox Fruits ก็ประมาณนั้น โอเค มาดูความสามารถนี้ให้ดีนะฮะ มันจะเหมือนการ explosion นะ มันเหมือนเป็นการระเบิดเนาะ โอเค แล้ว damage ก็แรงใช้เล่นด้วยนะฮะ ฮัลโหลโลโล โอเค โอ้ ตกใจเมื่อกี้ไมค์เกือบพัง ไหนลองเครื่องตัดกล่องซิ เมื่อกี้เสียงแหละแต่เอาเถอะ โอเค แล้วก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวในวันนี้ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และใครที่เคยเพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ อ๋อใช่ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่ามันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลย แหมแอคเสียงไง โอเค และผมกับ Fu-Rio จริงๆ ผมเป็น Fu-Rio เองนี่แหละ ผม Fu-Rio ก็ขอลากันไปก่อนนะฮะ โย่ นะ อุ้ย